วันนี้มีรถสวยๆนะครับ เป็นตัวหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คันนี้เป็นยันม่านะครับ เค อี ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ แรงม้านะครับ วันนี้มารีวิวพร้อมกับตัวตัดหญ้านะครับ ถ้าท่านใดอยากได้หางตัดหญ้านะครับ เป็นหางตัดหญ้าของค่าย เค พี ดี นะครับ เกษตรยนต์โคราชก็ตัวนี้ขนาด หนึ่ง เมตร ราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้การันตีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบสามชั่วโมงนะครับนะครับ ไม่ควรพลาดนะฮะ น้ำไม่ดันนะ คลิปๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับ วันนี้มีรถสวยๆนะครับ เป็นตัวหายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คันนี้เป็นยันม่านะครับ เค อี ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบไดเรกนะครับ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากเอารถไปไว้พรวนร่องนะครับ เข้าร่องนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ปรับฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่แปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ขนาด หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรยี่สิบได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปรับฐานยืดเข้ายืดออกได้นะครับสำหรับ ล้อหลังนะครับ รถสวยนะครับ แห้งดีสีเดิมนะครับ คันนี้นะครับ นัดให้เป็น หางตัดหญ้านะครับ ของค่าย เค พี ดี นะครับ เกษตรยนต์โคราชนะครับ ให้หางตัดหญ้าขนาด หนึ่ง เมตร ตอนนี้น่าจะปรับฐานล้อไว้น่าจะ หนึ่ง เมตรครับ หางตัดหญ้าเรารับประกัน หก เดือนนะครับ ก็เอาใจนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังหาหางตัดหญ้าไว้ใช้งานนะครับ หางตัดหญ้าก็สามารถมาดูทางทางนี้ครับ เปิดฝาหลังได้นะครับ แล้วก็ปรับขาสกีได้ถึง สอง ระดับนะครับ ถึง สอง ระดับด้วยกันนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามมานะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ให้หางตัดหญ้าใหม่ด้วยนะครับ มาดูสภาพข้างๆตัวรถครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสามสูบนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับ สองเกียร์ถอยหลังนะครับ พวงมาลัยจะเป็น power นะครับ กระบอกไฮดรอลิกก็ มีกระบอกไฮดรอลิกช่วยเลี้ยวหน้านะครับ รถสวยๆครับ เดิมๆทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนครบนะครับ รถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับ เดี๋ยวให้ช่างน้อยนะครับ รีวิวทดสอบระบบการทำงานให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครที่เกรงนะครับ เรื่องอะไรว่าจะหายากนะครับ ตัวนี้เป็นรถ ในศูนย์ของยันม่าเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกๆนะครับ ที่ยันม่านะครับนำเข้ามาขายพร้อมกับตัว อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับ ไปช่างน้อยรีวิวเลยนะครับ ก็ <coughs> ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรครับ อะไรหาง่ายแน่นอนนะครับ ตัวนี้ เครื่องนิ่มครับ สตาร์ทติดง่าย เซ็นเซอร์อยู่ครบครับ ราคาก็มินิมินิครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รวมจัดส่งให้ฟรีนะครับ สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เร็วครับ วันนี้มารีวิวพร้อมกับตัวตัดหญ้านะครับถ้าท่านใดอยากได้หางตัดหญ้านะครับเป็นหางตัดหญ้าของค่าย เค พี ดี นะครับเกษตรยนต์โคราชก็ตัวนี้ขนาดหนึ่งเมตรราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ นิ่มนะครับเสียงเครื่องนะครับเสียงรอบนิ่มๆเลยนะครับ พี ดี โอ ก็สองรอบปั่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้การันตีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ อ่า นิ่มๆเลยนะครับทำงานเร็วมากๆนะครับ รถสามสูบครับอ่าใครที่อยากได้ไปใช้งานนะครับเป็น โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับ อ่างานเล็กๆนะครับอ่า เข้าสวนยางสวนปาล์มครับก็มีโครงกันไม้กันไล่ให้เรียบร้อยครับอ่าราคาก็คุ้มๆครับแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคานี้ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับถ้าโซนภาคใต้ก็มีค่าขนส่งบวกบวกเพิ่มนะครับ อันนี้ ปรับไว้น่าจะห่างจากพื้นประมาณสิบเซนนะครับหญ้านะครับ ครับโฟร์วิวทำงานครับนี่นะครับ ด้วยตัวรถเล็กครับตัวนี้นะครับใส่รถกระบะนะครับตอนเดียวรถกระบะแคปได้สบายๆครับ อ่าโดยตัวรถรถเขาเล็กครับ อ่าวิ่งขึ้นรถกระบะได้เลยนะครับใส่ท้ายรถกระบะไปลุยที่หน้างานได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เค อี ยี่สิบ นะครับ T นะครับเป็นรุ่นเขานะครับ หายากครับตัวนี้หายากนะครับแล้วก็หาสภาพรถที่ใหม่ๆแบบนี้ก็หายากด้วยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นี่ครับนิ่มๆนะครับ การทำงานกำลังรถถือว่าเหลือๆเลยนะฮะ อ่า ดูครับผลงานของหญ้าที่ตัดออกไปนะครับ ก็จะห่างจากพื้นตั้งไว้ประมาณสิบเซนนะครับ อ่า อ่ะ มาดูชั่วโมงการทำงานเขาหน่อยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงนะครับไมล์ความร้อนต่างๆขึ้นปกตินะครับ นะครับนี่มีที่กันอย่างดีครับอ่า เพื่อนๆ เอฟ ซี ถ้าอยู่โซนใต้นะครับ ไม่ควรพลาดนะฮะ น้ำไม่ดันนะครับ ดึงข้างก็ได้นะดึงดึงไม้ไม้วัดออกไหมออกไหมโอ้ดีเลย ดูนะครับ เครื่องนะครับแน่นๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ กริบๆเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆท่านใดสนใจครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้เป็นรีวิวคลิปเต็มเลยนะครับ นานๆเลยนะครับ เป็นยันม่านะครับ เค อี ยี่สิบ ที นะครับ เป็นรถที่น่าใช้จากค่ายยันม่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เข้าร่องอ้อยก็ได้ครับทำงานนะครับในงานตัดหญ้านะครับ สบายๆครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่มีสวนยางสวนต่างๆนะครับ อยากได้รถไว้ไปตัดหญ้าช่วงนี้ฝนตกชุกครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ